สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วันนี้ก็มีเงินโอนเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คยอดเงินคงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านมือถือง่ายๆกันนะครับ แล้วก็มาเช็ครอบการโอนเงินเข้าบัตรล่าสุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม แล้วก็มาเช็ครอบการลงทะเบียนรอบใหม่สำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนวันไหนนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กรมบัญชีกลางจะเริ่มจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการนะครับ โดยจะจ่ายเงินเป็นจำนวน สิบ เดือนเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ หากรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีนะครับ จะรับเงินสงเคราะห์ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับ หากรายได้มากกว่า สามหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับ จะรับเงินสงเคราะห์ ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ โดยงวดแรกนะครับผมเป็นเงินย้อนหลังช่วงเดือนตุลาคม หกสิบสี่ ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นระยะเวลา ห้า เดือนนะครับ จะจ่ายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ และงวดถัดไปจะจ่ายเป็นรายเดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ไปจนถึงเดือนกันยายน หกสิบห้า นะครับสำหรับรอบการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุนะครับ ในช่วงเดือนตุลาคม หกสิบสี่ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ หกสิบห้า นะครับผม เงินจะถูกโอนเข้ามาในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกสิบห้า นะครับ แล้วก็รอบต่อไปนะครับ มีนา หกสิบห้า นะครับ จะโอนเข้าวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสิบห้า นะครับ แล้วก็เมษายน หกสิบห้า นะครับ ก็จะโอนเข้าวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสิบห้า นะครับ แล้วก็เดือนพฤษภาคม หกสิบห้า จะโอนเข้าวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็เดือนมิถุนายน หกสิบห้า จะโอนเข้าวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกสิบห้า แล้วก็เดือนกรกฎาคม หกสิบห้า จะโอนเข้าวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คยอดเงินคงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านทางมือถือกันนะครับผม อันดับแรกนะครับ ก็กดเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้า นะครับ เมื่อมีคนรับสายแล้วนะครับ ก็กด สาม นะครับ ต่อมาก็กด หนึ่ง นะครับผมแล้วก็กดหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรา สิบสาม หลักนะครับ หรือว่าจะกดหมายเลขหน้าบัตรสวัสดิการ สิบหก หลัก แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ ต่อมาก็กดหมายเลขรหัสบัตร หก หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับผม หลังจากนั้นก็รอฟังการแจ้งจำนวนเงินที่มีในบัตรนะครับ สำหรับวงเงินดังกล่าวนะครับ สามารถนำไปชำระค่าสินค้าหรือว่าค่าบริการนะครับ ได้ที่ร้านธงฟ้านะครับ ร้านค้าประชารัฐนะครับหรือว่าจะถอนเป็นเงินสดก็ได้นะครับ ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยนะครับ และสำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเปิดรับลงทะเบียนอีกวันไหนนะครับผม ก็คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็คัดกรองในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปี ส สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ใหม่ในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ซึ่งปัจจุบันนะครับก็มีผู้ที่ได้รับสิทธิ์อยู่นะครับจำนวน สิบสามจุดสี่ห้า ล้านคนนะครับ โดยในรอบใหม่นะครับจำนวน ยี่สิบ ล้านคนนะครับ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆญาติพี่น้องได้รับชมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ